สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนค่ะ KruTai จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยานะคะแล้วก็ผลที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของกระบวนนะคะการเปลี่ยนแปลงปปจุดคือเปลี่ยนแปลงนะคะทางธรณีวิทยา ทางธรณีวิทยานะคะซึ่งนักเรียนขาโดยกระบวนการหลักๆเนี่ยนะคะกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของที่เราเรียนเนี่ยนะคะในระดับชั้นม.2 เนาะอันนี้จะเป็นของม.2 นะคะจะอยู่ที่4กระบวนการหลักๆด้วยกันค่ะคือว่าด้วยเรื่องกระบวนการที่1ค่ะก็คือการผุพังกับที่นะคะการผุพังนะคะ การผุพังกับที่นะคะซึ่งกรณีการผุพังอยู่กับที่เนี่ยนะคะแบ่งออกเป็นทางด้านกายภาพ นะคะกับทางเคมีนะคะทีนี้ส่วนที่2นะคะก็จะว่าด้วยเรื่องของการกร่อน นะคะการกร่อนค่ะ การกร่อนนะคะ3ค่ะว่าด้วยเรื่องของการพัดพาค่ะลูกการพัดพานะคะคำว่าจะพัดพาก็พัดพาได้หมดเนาะทั้งแบบลมพัดก็ดีหรือว่ากระแสน้ำ ก็ดีเช่นกันนะคะสามารถได้หมดเลยนะคะแล้วก็แบบที่4นะคะว่าด้วยเรื่องของการสะสมตัวของตะกอนนะคะ การสะสมตัวนะคะของ ตะกอนนะคะทีนี้เดี๋ยว KruTai จะอธิบายโดยรวมเลยนะเพราะว่าทั้ง4ตัวนี้ค่ะมันจะเกิดแล้วก็ จะใช้คำว่าควบคู่กันร่วมกันหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กันก็ได้นะคะซึ่งกรณีนี้นะคะการผุพังกับที่หรือการผุพังอยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว KruTai แก้ก่อนนะคะสี การผุพังนะคะอยู่กับที่อย่างที่ครูบอกนะคะคือวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีกระบวนการเสื่อมตามกาลเวลาซึ่งกระบวนการเสื่อมนั้นถ้ามันมีองค์ประกอบอื่นๆมาเกี่ยวข้องเช่นอะไรลูกเช่นแสงแดด บ้านเรามีแสงแดดเนาะแสงแดดนะคะความดันแรงโน้มถ่วงลม ฝนอะไรพวกนี้ค่ะล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นซึ่งกระบวนการเปลี่ยนแปลงคือ 1. เปลี่ยนตามกายภาพคือรูปร่างเขาอาจจะเปลี่ยนไปแต่ลักษณะภายในไม่ได้เปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นหิน แตกถูกไหมคะแต่เขาก็แตกสลายแต่เขาก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นตัวหินเหมือนเดิมหรืออาจจะต้นไม้รากของต้นไม้ที่อาจสมมุติว่าหินต้นไม้เขาเกิดอยู่บนหินใช่ไหมคะสมมุติเนาะต้นไม้เขาก็มีรากที่ชอนชัยใช่ไหมคะแล้วพอรากชอนชัยได้น้ำได้อะไรอะค่ะเขาหาน้ำเนาะขนาดของรากเขาก็ใหญ่ขึ้นโตขึ้นก็อาจจะทำให้หินนั้นนะคะมีกระบวนการร้าวการแตกการทรุดการพังของหินลักษณะแบบนี้ก็คือลักษณะทางด้านกายภาพและอีกตัวเดียวกันนะคะอาจจะเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางด้านเคมีทางด้านเคมีคืออะไรคือมีสิ่งที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นแล้วทำให้โครงสร้างของเขานั้นนะคะเปลี่ยนไปหรือบางครั้งอาจจะมีกระบวนการเกิดสารใหม่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นภูเขาหินปูนการเกิดหิน งอกหินย้อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งกระบวนการเหล่านี้ค่ะเมื่อตัวของตัวเขาเองนะคะมีกระบวนการผุพังนะคะหรือมีการผุกร่อนอยู่กับที่ก็แล้วแต่นะคะมันจะมีกระบวนการอื่นๆตามขึ้นมาด้วยในวัตถุหนึ่งชิ้นหรือในธรรมชาติของเราเนาะ1ค่ะต่อด้วยพอ1ไปแล้วนะคะเราต่อด้วยข้อที่2ว่าด้วยเรื่องของการกร่อนค่ะ กระบวนการกร่อนในที่นี้นะคะยกตัวอย่างเช่นมันจะมี พวกอุณหภูมินะคะว่าด้วยเรื่องของอุณหภูมิความร้อนอุณหภูมิคือ T เนาะ temperature คือพวกความร้อนอะไรพวกนี้ค่ะมาสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งการกร่อนเดี๋ยว KruTai ยกตัวอย่างเช่นแม่น้ำเช่นแม่น้ำมันจะมีกระบวนการคดโค้งเนาะที่เราเรียนเราก็จะใช้เป็นตัวแม่น้ำใช่ไหมคะกระบวนการแม่น้ำสมมุติว่ากระแสหรือทิศทางของน้ำค่ะเขาไหลความแรงของน้ำอะค่ะเขาจะไหลไปทางนี้ถูกไหมคะพอมากระทบที่จุดนี้ค่ะพื้นที่ค่ะบริเวณนี้จะเกิดการกร่อนเกิดการกัดเซาะอะค่ะ ถูกไหมคะลูกมันก็จะกร่อนก็คือจะเว้าไปมากขึ้นถูกไหมก็จะเกิดการเว้าไปมากขึ้นเนี่ยค่ะเป็นการกร่อนของพื้นที่ชายฝั่งถูกไหมคะในขณะเดียวกันกระบวนการกร่อนเนี่ยค่ะมันก็ยังเกิดการสะสมของตะกอนสะสมของตะกอนบริเวณนี้เกิดขึ้นด้วยเมื่อน้ำอะค่ะไปอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้เขาก็โดนแรงที่กระทำกับน้ำน้อยก็เกิดการสะสมของตะกอนเนี่ยค่ะบริเวณนี้เกิดขึ้นนึกภาพออกไหมคะพอเสร็จแล้วอะค่ะตัวนี้ค่ะเช่นเขามีการเนี่ยค่ะกัดกร่อนโดยการพัดพาของน้ำเนาะครูใช้กระแสน้ำในการพัดพานะคะตัวนี้เนาะการกร่อนนี่เกิดขึ้นบริเวณนี้นะกร่อนเนี่ยค่ะบริเวณนี้เนาะถูกกัดกร่อนเข้าไปเห็นไหมคะเกิดการกัดกร่อนเข้าไปกร่อนนี่เป็นสีเขียวเนาะ นี่ค่ะโดยเป็นกระแสน้ำครูยึดที่กระแสน้ำเห็นไหมคะอธิบายร่วมกันได้เยอะมากเห็นไหมคะโดยยึดที่กระแสน้ำกระบวนการ3ตัวเนี่ยค่ะเขาจะมีวงจรนะคะนะคะ เขาจะมีวงจรของเขาเนาะเพราะฉะนั้นนะคะในบริเวณที่เขามีกระแสน้ำไหลน้อยอะค่ะเขาก็จะเกิดการทับถมก็คือการทับถมของตะกอนบริเวณนี้ขึ้นเมื่อน้ำพัดมาปุ๊บเขาก็จะบริเวณนี้ถูกไหมคะซึ่งตรงนี้ก็จะถูกกัดเซาะกัดก่อน ใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะถูกกัดเซาะกัดก่อนเข้าไปตรงนี้จะหายไป ถูกกัดใช่ไหมคะ การทับถมก็จะเกิดบริเวณนี้ เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะซึ่งกระบวนการเหล่านี้ค่ะครูยกตัวอย่างเป็นแม่น้ำเนาะเราก็จะมองเห็นความคดโค้งของเขามากยิ่งขึ้นหรือค่ะหรือแม้แต่กระบวนการที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะธรรมชาติก็ได้ เป็นพื้นที่บนบกมันจะถูกพัดพาโดยลมใช่ไหมคะถูกพัดพาโดยลมเช่นมันจะมีพื้นที่ นะคะ พื้นที่สมมุติเป็นพื้นดินพื้นทรายหรือมีพื้นหินก็แล้วแต่เมื่อลมพัดค่ะทิศทางของเขาพัดมาทางด้านนี้ถูกไหมคะพอพัดมาลมแรงมากพอเคยโดนฝุ่นโดนอะไรเนาะพอเวลามันพัดค่ะเขาก็จะเอาละอองฝุ่นไปกับลมไหมคะเขาจะไปด้วยแต่พอณจุดหนึ่งค่ะมันจะเกิดการทับถมกันเกิดขึ้น พอแรงลมอะค่ะมันลดลงอะก็จะเกิดการทับถมเกิดการสะสมของตะกอนเกิดขึ้นซึ่งเนี่ยค่ะก็เป็นกระบวนการที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยานะคะลูกค้าทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะว่ากระบวนการเหล่านี้ค่ะมันทำให้เกิดสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ บนพื้นที่ต่างๆของเรานะคะยกตัวอย่างเช่น เช่นที่ไหนดีนะเช่น ดินดอนรูปสามเหลี่ยมซึ่งไอ้เจ้าตัวดินดอนรูปสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะเกิดขึ้นมันเกิดจากการทับถมค่ะของตะกอนเช่นเราเช่น ดินดอนนะคะรูปสามเหลี่ยมขอโทษทีนะ KruTai ไม่ได้ถ่ายรูปมาไม่ได้หยิบหนังสือมาด้วยนะคะแต่ว่าถ้านักเรียนอันนี้นักเรียนสามารถ search ดูคำนี้ได้เลยนะคะดินดอนรูปสามเหลี่ยม นะคะดินดอนรูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งเจ้าตัวดินดอนรูปสามเหลี่ยมเนี่ยก็เกิดจากการทับถมค่ะสะสมอะค่ะหรือทับถมค่ะ ทับถมนะคะของตะกอน นะคะที่พัดพาเนี่ยค่ะออกสู่บริเวณปากแม่น้ำนะคะนี่ค่ะเกิดจากกระบวนการนี้นะคะหรือในขณะเดียวกันนะคะนักเรียนค่ะโดยปฏิกิริยาทุกอย่างเนี่ยค่ะมันจะทำงานร่วมกันเนาะบางทีอะค่ะเราบอกว่าเกิดขึ้นที่แผ่นธรณีจริงแผ่นธรณีคือแผ่นทวีปนักเรียนจำได้เนาะเราเรียนเรื่องของโครงสร้างโลกมาแล้วแผ่นธรณีคือแผ่นทวีปนะคะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็ส่งผลกระทบกับวัตถุที่อยู่บนแผ่นทวีปถูกไหมคะลมน้ำล้วนส่งผลต่อวัตถุที่อยู่บนแผ่นทวีปของเราเช่นกันยกตัวอย่างค่ะลูกค้าเมื่อมันเกิดฝน นักเรียนเคยโดนฝนไหมเคยเจอฝนตกเนาะเช่นบางพื้นที่ค่ะเกิดฝนตกใช่ไหมคะในฝนนะคะก็คือน้ำของเราก็เป็น H2O เนาะ H2O ก็คือโครงสร้างของน้ำใช่ไหมคะทีนี้เมื่อน้ำอะค่ะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนค่ะลูกคาร์บอนไดออกไซด์น้ำทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะจะเกิดเป็นกรดค่ะกรดอ่อนครูใช้คำว่ากรดอ่อนซึ่งกรดอ่อนตัวนี้นะคะเราเรียกเขาว่ากรด คาร์บอนิก นะคะกรดตัวนี้เราเรียกกรดอ่อนตัวนี้เราเรียกว่าคาร์บอนิกค่ะ คาร์บอนิกอีเจ้าตัวคาร์บอนิกนี่มันคืออะไรนักเรียนคะคาร์บอนิกคือกรดอ่อนนักเรียนเคยได้ยินฝนกรดนะเนี่ยค่ะก็คือตัวนี้แหละค่ะกรดคาร์บอนิกนี่แหละนะคะในขณะเดียวกันบางพื้นที่ค่ะมันเกิดอยู่บริเวณ ภูเขาหินปูนหรือเกิดตามถ้ำเกิดตามพื้นที่ราบสูงที่เป็นพื้นที่ภูเขาต่างๆอะลูกเมื่อน้ำเนี่ยค่ะเป็นน้ำฝนที่เราเรียกว่าฝนกรดเนี่ยค่ะกรดตัวนี้คือกรดคาร์บอนิกเนี่ยเนาะลงไปนะคะไปทำปฏิกิริยากับภูเขา ซึ่งในภูเขาพวกนี้ค่ะเขาหินปูนคือพวกแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะลูก เขาหินปูนนะคะเป็นกลุ่มแคลเซียม Ca แคลเซียมนะคะคาร์บอเนตก็คือ CO3 นะคะเป็นกลุ่มแคลเซียมคาร์บอเนต ตัวฝนกรดเนี่ยค่ะจะไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตหรือทำปฏิกิริยากับหินปูนค่ะ เกิดเป็น ตัวที่เราเรียกว่าแคลเซียมไบคาร์บอเนตค่ะลูก เกิดแคลเซียมไบคาร์บอเนตค่ะ แคลเซียมนะคะ ไบคาร์บอเนตค่ะ ไบคาร์บอเนตนะคะเกิดเจ้าตัวแคลเซียมไบคาร์บอเนตขึ้นนะคะแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะคะซึ่งไอ้เจ้าตัวแคลเซียมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวครูเขียนสูตรโครงสร้างให้ด้วยสั้นๆเนาะแคลเซียมไบคาร์บอเนตค่ะ แคลเซียมอันนี้วงเล็บนะคะแคลเซียม กับไบ คาร์บอเนตนะคะแคลเซียมไบคาร์บอเนต เดี๋ยวตัวนี้คือ วงเล็บนะคะเกิดแคลเซียมไบคาร์บอเนตค่ะทีนี้เมื่อฝนกรดนะคะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตได้แคลเซียมไบคาร์บอเนตคือได้ตัวนี้เนาะทีนี้ค่ะเมื่อน้ำมันระเหยไปค่ะลูกน้ำเนี่ยพอมันเจอความร้อนมันก็จะระเหยขึ้นสู่ข้างบนเนาะเกิดการระเหยออกมันก็จะเหลือคราบค่ะเป็นคราบที่เราเรียกว่าคราบหินปูนสะสม นะคะคราบหินปูนสะสมซึ่งมันเกิดอยู่ตามถ้ำก็ดี เกิดอยู่ตามพวกภูเขาหินปูนก็ดีนะคะ สมมุติว่ามันเกิดที่พื้นแล้วกัน มันเกิดที่พื้นน้ำมันระเหยใช่ไหมคะกลุ่มที่เป็น หินปูนนะคะก็จะค่อยๆยกสูงขึ้นสูงขึ้นตัวนี้ค่ะเราเรียกเขาว่าหินงอก <laughs> ง่ายไหมลูก หินงอก ในขณะเดียวกันถ้ามันเกิดบริเวณเพดานถ้ำ เกิดบริเวณเพดานถ้ำเนาะ เกิดจากด้านบน เนี่ยค่ะ น้ำหยดลงหินค่อยๆหยดลงนะคะ น้ำระเหยไป แล้วก็มีปริมาณที่สูงขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะเราเรียกว่าหินย้อย หินงอกหินย้อยนะคะ ซึ่งกระบวนการหินงอกหินย้อยเกิดมาได้ยังไง ก็เกิดจากตัวนี้ล่ะค่ะ ลูกน้ำค่ะ เป็นตัวพาเขามาค่ะ ฝนกรดเนี่ยค่ะ เป็นตัวพาเขามามารวมตัวกับกลุ่มของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ หรือกลุ่มที่เป็นมันมีสารเคมีเหล่านี้อยู่นะคะ ตามภูเขาหินปูน แคลเซียมคาร์บอเนตคือหินปูนนะเนาะ บริเวณหินที่เป็นสารประกอบที่เป็นกลุ่มหินปูนเนี่ยค่ะ ก็จะทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดเป็นสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะลูกในกระบวนการพัดพานะคะ การพัดพาหรือการสะสมตัวของตะกอนเนี่ยค่ะ ยังทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราใช้คำว่าในบางทีเราอาจจะเรียกว่าพลังงานทดแทนก็ได้นะ ซึ่งมันทำให้เกิดตัวนี้ขึ้นนะคะ ตัวนี้ที่ KruTai ยังไม่ได้อธิบายแบบชัดเจนนะคะสำหรับบางคนที่หนึ่งไม่ได้เข้าเรียนหรือไม่ได้ฟังนะคะ ก็จะได้มาทำความเข้าใจมันเนาะ ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าถ่านหินนะคะ ตัวถ่านหินนี่คืออะไรก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วค่ะลูกถ่านหินเนี่ยค่ะก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีการสะสมนะคะ การสะสมเป็นลักษณะของตะกอนอยู่บริเวณแอ่งน้ำค่ะลูก ซึ่งเมื่อเกิดการสะสมมันก็จะมีระดับของความลึกที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งถ่านหินนะคะ มันจะเกิดขึ้นตามระดับความลึก ตามระดับความร้อนนะคะ และตามระดับความดันและก็เวลา ตัวนี้ที่เป็นลูกศรให้ดูนะคะ ก็คือกระบวนการเกิดค่ะ เมื่อเกิดเป็นเริ่มต้นนะคะ จะเป็นช่วงแรกที่เราเรียกว่าพีทเห็นไหมคะ ช่วงพีทเป็นสีอ่อนๆนะคะ ถัดมาลึกมากขึ้นตัวที่2ค่ะ เราเรียกว่าลิกไนท์เห็นไหมคะ ลิกไนท์นะคะ ถัดมาค่ะ มีความลึกมากยิ่งขึ้น อุณหภูมิก็สูงขึ้นนะคะ กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า subbituminous นะคะ subbituminous นะคะ ต่อมาค่ะ ลึกลงมาอีกค่ะ เป็น bituminous สังเกตสีจะเข้มขึ้นนะคะ เป็น bituminous นะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้น ต่อมาค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ สีเข้มที่สุดนะคะ มีปริมาณคาร์บอนมากที่สุด ความร้อนสูงสุด ความดันมากสุด ระยะเวลามากสุดนะคะ เราเรียกว่าแอนทราไซต์ฟังใหม่นะคะ ถ่านหินของเรามีทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะคะ โดยถ่านหินจากจุดเริ่มต้นค่ะ peat เป็นซากพืชซากสัตว์ที่เอ้ยโทษทีค่ะไม่ใช่ซากสัตว์นะใช้คำว่าซากพืช เนาะพืชนะคะอย่างเดียวนะคะเกิดการสะสมการทับถมกันนะคะแล้วเนื่องจากว่าพืชเนี่ยเขาเป็นพวกสารอินทรีย์เนาะซึ่งสารอินทรีย์เนี่ยค่ะก็จะมีโครงสร้างของคาร์บอนเนี่ยค่ะเป็นองค์ประกอบหลักจริงๆก็จะมีธาตุอื่นด้วยนะแต่ว่าธาตุอื่นนะคะอาจจะละเกิดการเปลี่ยนรูปแบบไปหรือเกิดการลอยนะคะไฮโดรเจนเนี้ยค่ะเขาเบาเขาก็จะลอยตัวออกไปซึ่งจะมีตัวคาร์บอนเนี่ยค่ะเป็นธาตุหลักนะคะซึ่ง peat เนี่ยค่ะคาร์บอนน้อยสุดค่ะ นะคะแอนทราไซต์จนกระทั่งถึงแอนทราไซต์ตัวสุดท้ายค่ะตัวนี้ค่ะคาร์บอนมากสุดนะคะคาร์บอนมากที่สุด นะคะคาร์บอนมากที่สุดสังเกตเนาะแอนทราไซต์เป็นตัวสุดท้ายนะคะอยู่ลึกที่สุดความดันความร้อนและระยะเวลาของการสะสมของเขานานที่สุดเพราะฉะนั้นเขาคือตัวที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ ครูใช้คำว่าสมบูรณ์ที่สุดนะถ้าเขามีกระบวนการเผาไหม้เกิดขึ้นกระบวนการเผาไหม้นั้นก็จะเป็นกระบวนการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะคะเพราะว่าคาร์บอนเขามีมากนะคะผลกระทบที่จะเกิดกับสุขภาพก็จะน้อยที่สุดนะคะ ทีนี้ถ่านหินนะคะมีพีชค่ะตัวที่2ค่ะลิกไนท์ซับ บิทูมินัสบิทูมินัสแล้วก็แอนทราไซต์นะคะมีอยู่5ตัวด้วยกันนะคะ โอเคนะนักเรียนพอจะไอ้นี่ได้เนาะนะคะ5ตัวนะคะ peat lignite subbituminous bituminous anthracite นะคะโดยปริมาณคาร์บอนยิ่งอยู่พื้นใกล้พื้นโลกมากเท่าไหร่คาร์บอนยิ่งน้อยนะคะเพราะว่าการสะสมการทับถมการย่อยสลายเนี่ยค่ะมันใช้เวลาน้อยเพราะฉะนั้น เขาก็จะมีจำนวนคาร์บอนที่น้อยกว่านะคะมีความชื้นที่มากกว่าทำไมนักเรียนถึงมองเห็นความชื้นมากเห็นไหมตัวนี้ค่ะมันอยู่ใกล้กับอากาศนะคะมันมีไอน้ำบนพื้นโลกเนี่ยเนาะมันก็จะมีลักษณะของไอน้ำมีน้ำกัดเซาะมีกลุ่มพูดได้ง่ายค่ะองค์ประกอบของความชื้นจะมากนะคะยิ่งอยู่ลึกลงไปค่ะยิ่งลึกลงไปยิ่งลึกเท่าไหร่ความชื้นก็ยิ่งน้อยนะคะความชื้นก็ยิ่งน้อยเนาะทีนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่พบในบ้านของเราอะค่ะมากๆก็คือเป็นตัวของลิกไนท์นะคะ ลิกไนท์เนี่ยค่ะเป็นถ่านหินที่ นำมาผลิตไฟฟ้านะคะในบ้านเราค่ะพบที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง นะคะแม่เมาะนะคะจังหวัดลำปาง นะคะนำมาเป็นตัวช่วยในการผลิตไฟฟ้านะคะในขณะเดียวกันซับบิทูมินัสก็เหมือนกันนะคะพบที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางแต่ว่าตัวที่มากที่สุดอะค่ะก็คือลิกไนท์ค่ะ ลิกไนท์เนี่ยค่ะพบมากที่สุดนะคะที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เนาะอ่ะทีนี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะคือเราเข้าใจกระบวนการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะจากกระบวนการเรื่องของโครงสร้างโลกเนาะซึ่งตัวโครงสร้างโลกอะค่ะ KruTai อธิบายไปแล้วแล้วก็โยนช่อง YouTube ให้เราดูว่าโครงสร้างโลกของเราอะค่ะมีอยู่3ส่วนหลักๆก็คือ1ส่วนที่เป็นแก่นโลกนะแก่นโลกใหญ่หนาสุดอุณหภูมิสูงสุดอะไรเงี้ยนักเรียนพอจะจำได้เนาะ นะคะ <coughs> เป็นแก่นโลกใช่ไหมคะถัดจากแก่นโลกก็จะเป็นชั้นที่เราเรียกว่า mantle หรือชั้นเนื้อโลกและชั้นบนสุดก็คือชั้น พื้นโลกเนี่ยค่ะ ซึ่งชั้นทวีปกับชั้นมหาสมุทรนะคะก็คือชั้นบนสุดชั้นเปลือกโลกนะคะทั้ง3ส่วนแต่ณวันนี้ค่ะเรามาพูดถึงชั้นตัวที่เป็นชั้นเปลือกโลกอะค่ะที่กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยานะคะที่มันเกิดกับพื้นดินของเราแล้วเกิดเป็นลักษณะทางกายภาพต่างๆนะคะเนาะซึ่งกระบวนการต่างๆก็จะมีหนึ่งการผุพังอยู่กับที่นะคะการกร่อนก็อย่างที่บอกไปนะคะก็คือการที่ถูกอะไรบางอย่างมากัดเซาะแล้วทำให้เขาเนี่ยค่ะมีรูปร่างที่ลดลงนะคะมีเกิดกระบวนการพัดพาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโดยน้ำกับโดยลมนะคะซึ่งก็ทำให้เกิดลักษณะของภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆเนาะการสะสมของตะกอนเนี้ยค่ะเป็นต้น นะคะซึ่งกระบวนการสะสมของตะกอนอย่างที่ครูบอกนะคะอธิบายร่วมกันว่าการกร่อนพัดพาและสะสมเนี่ยค่ะมันจะเกิดควบคู่กันนะคะมันจะเป็นโดมิโนร่วมกันมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะ นะคะถ้าเป็นกระบวนการกัดกร่อนที่เป็นโดยลมก็ยกตัวอย่างเช่นดอนที่ครูบอกไปอะค่ะดินดอนรูปสามเหลี่ยมนะคะที่เป็นกระบวนการทับถมของตะกอนนะคะโดย การพัดพามานะคะ จริงๆจะเป็นน้ำนะคะโทษทีเป็นน้ำนะคะที่พัดพามาบริเวณปากของแม่น้ำนะคะทำให้เกิดการสะสมของตะกอนจนเกิดเป็นดินดอนรูปสามเหลี่ยมขึ้น นะคะกระบวนการเกิดฝนกรดนะคะที่เกิดจาก ในอากาศของเราเนี่ยค่ะมีคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่มากไหมคะเมื่อเขารวมตัวกับน้ำเขาจะกลายเป็นกรดซึ่งกรดเนี่ยค่ะเราเรียกเขาว่ากรดคาร์บอนิกนะคะซึ่งกรดคาร์บอนิกนะคะก็คือตัวคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายในน้ำใช่ไหมคะถ้าบังเอิญเขาตกลงมาแล้วเขาไปทำปฏิกิริยากับสารที่เรียกว่าหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนต นะคะจะเกิดกลุ่มที่เราเรียกว่าแคลเซียมไบคาร์บอเนตซึ่งไอ้เจ้าตัวแคลเซียมไบคาร์บอเนตเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดการระเหยของน้ำออกนะคะเมื่อมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นน้ำเขาก็จะระเหยไปนะคะจากตัวแคลเซียมคาร์บอเนตก็จะกลายเป็นหินปูนที่เกาะอยู่ตามที่ต่างๆนะคะในที่นี้ครูอธิบายเป็นลักษณะของถ้ำที่บอกว่าเกิดที่พื้นกับเกิดที่บริเวณเพดานนะคะนอกจากนี้มันยังมีบริเวณต่างๆอย่างที่ครูบอกไปตอนแรกนะว่ามีหุบเขาหรือภูเขาหินปูนอยู่นะคะ อ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งสิ่งที่เราต้องจำก็คือว่าด้วยเรื่องของถ่านหินเนาะถ่านหินก็เกิดจากการที่ซากพืชที่ตายแล้วเนี่ยค่ะไปสะสมในแอ่งตะกอนแอ่งตะกอนในที่นี้ส่วนใหญ่เป็นตะกอนน้ำตื้น ซึ่งว่าด้วยเรื่องของอินทรียสารเมื่อมันตายไปแล้วเนี่ยค่ะมันจะมีการสะสมของคาร์บอนจากน้อยไปหามากขึ้นอยู่กับระดับความลึกนะคะ ยิ่งลึกมากก็ยิ่งใช้เวลามากเนาะเช่น พืชตายอันดับที่ 1 วันต่อมาพืชตายอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 มันก็จะมีสะสมความลึกที่แตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งกระบวนการก็เริ่มจากต้นไปหาปลายต้นก็คือพีชนะคะ ถัดมาเป็นลิกไนท์ถัดมาเป็นซับบิทูมินัสนะคะ และถัดมาเป็นบิทูมินัสแล้วก็แอนทราไซต์นักเรียนอย่าลืมท่องจำไว้คร่าวๆนะคะ peat lignite subbituminous bituminous anthracite นะคะ โอเคนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนครูก็หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์สำหรับพวกเราที่จะใช้ในการอ่านนะคะ ในการเพิ่มเติมความรู้เนาะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ